ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สุข ความทุกข์ ความคาดหวัง และความผิดหวัง จนสุดท้ายอาจจบลงด้วยหยดน้ำตา และหัวใจที่แตกสลาย
เพราะรักจึงเปลี่ยนเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะรักจึงเปลี่ยนเธอนั้นเป็นดังใจ ก็เพราะรักจึงเปลี่ยนทั้งหลังไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผันไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร รักเธอมากเกินรักเธอมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไป เมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอจากวันนี้เป็นแค่ความลับแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักและการรักจะไม่มีใคร รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
แม้หนทางของความรักจะไม่ง่ายเสมอไป แต่ทุกช่วงเวลาที่ได้รู้สึกและได้รักมันก็มีค่ามากพอแล้ว แค่ได้อยู่ใกล้ๆ ได้เห็นเธอมีความสุข หัวใจก็พองโต เพราะคนมันรัก
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันได้รักเธอมาตั้งนานเธอไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไร เธอจะร้อนฉันก็รักเธอเย็นเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะรั้งฉันจะมัดเธอไว้ด้วยใจ เธอจะหนีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเผื่อใจให้ฉันได้ไห คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
บางคนบอกว่าความรักและความสุขหาซื้อไม่ได้ แต่ที่นี่ฟินคลับพร้อมมอบความรักและความสุขให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟินคลับของเราค่ะ เป็นไงบ้างคะกับการแสดงสุดพิเศษของน้องอาร์ตไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ต้องบอกว่าโชว์สุดพิเศษอีกมากมาย จากหนุ่มๆ host ของเรานั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วต่อไปจะเป็นโชว์พิเศษจาก F69 ก้องวายุค่ะ
ฉันชวนมากัน ก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็นรักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อใดที่จะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงไม่รู้รู้รู้
ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี ไอ้ฉันคนนี้มีเพียงแค่ตัวกับเงา รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา แต่รู้เอาไว้ว่าใจของฉันไม่เบา ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดู ฉันชวนมากัน ก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะหนีตาจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา มาแล้วของก้าวมาแล้ว เรามาอยู่ในช่วงของการเปิดประมูลว่าไงบ้างคะพิเศษที่สุดที่20ดื่มค่ะพิเศษดื่มครั้งที่หนึ่งพิเศษดื่มครั้งที่สองไม่ต้องการไม่ต้องการ50ดื่มค่ะ50ดื่มครั้งที่หนึ่ง50ดื่มครั้งที่สองและ รูบี้101ค่ะ รูบี้101ครั้งที่หนึ่งมีใครเพิ่มเติมไหมคะ คุณคะครั้งที่สองและครั้งที่สามเชิญแอลมาที่โต๊ะครูบี้ค่ะ และนี่คือโชว์สุดพิเศษจากทีมบีพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้รับความสุข ความสนุกสนาน และความประทับใจจากการแสดงของเราในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินสุดพิเศษ จากโตเกียวมิวสิคของเราค่ะ คนแรกเลยนะคะน้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ ก้องวายุโตเกียวมิวสิคค่ะ ลีโอโตเกียวมิวสิคค่ะ น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคค่ะ น้องยูริโตเกียวมิวสิคค่ะ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิคค่ะ น น้องบอลโตเกียวมิวสิคค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะเมมเบอร์สุดพิเศษของเราขอเสียงปรบมือให้กับครูบี้ครูบิวด้วยค่ะ ต้องบอกว่าสุดพิเศษมากๆเลยนะคะพวกเราทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้โชว์นี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเราทุกคนอีกครั้งด้วยค่ะ สุดท้ายนี้จิมมี่ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุน และทุกเสียงปรบมือที่มีให้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ชุดพิเศษจากเวทีชีวิตคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคครับ ครับผมในรอบนี้ครับนำภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเข้าสู่บรรยากาศ